อาหารเจที่ดีที่สุดคืออาหารสด ที่เป็นผักสด นะครับ แล้วก็กินถั่ว กินเห็ด นะครับก็จะเป็นอาหารที่ดีที่สุด แต่ส่วนไขมันถ้าใช้ไขมันไม่อิ่มตัวสูงเป็นปัญหา ถ้ากินอาหารเจแล้วกินแป้งเยอะ กินน้ำตาลเยอะเป็นโทษต่อร่างกายได้ด้วย นะครับแล้วก็ บางทีกินอาหารเจแล้วพบว่า กลัวผลิตภัณฑ์จากสัตว์จึงใช้มาการีนแทนเป็นโทษต่อร่างกายมากกว่าเนยซะอีก นะเพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่าการกินเจที่ดีที่สุดเนี่ยกินอาหารสดผักสด ดีที่สุดนะครับกินกับถั่วเห็ดนะครับที่ผ่านความร้อนได้ถ้าใช้น้ำมันให้ใช้น้ำมันมะพร้าวปรุงอาหาร ส่วนคนที่มีอาการโหยหิวนะครับก็เพราะว่า มันไม่คุ้นชินจากการที่ กินแป้งเป็นหลัก นะครับแล้วก็ การกินแป้งและน้ำตาลมาก ในการกินอาหารเจทำให้อินซูลินจากตับอ่อนหลั่งเร็วและหลั่งมาก เมื่อหลั่งมากเสร็จทันทีที่น้ำตาลถูกอินซูลินเอาไปใช้แล้วเนี่ยอินซูลินจะค้างในหลอดเลือด ทำให้เราโหยแป้งและน้ำตาลใหม่ ก็จะกลับกลายเป็นว่าหิวแป้งและน้ำตาลอีก ก็เลยทำให้แทนที่จะลดความอ้วนได้ กลับแย่ลง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่กินเจที่ถูกต้องเนี่ยเน้นถั่วผักเห็ดข้าวแป้งให้น้อยที่สุดแต่ในยุคหลังมีโปรตีนเกษตร ซึ่งก็ย้ำว่าโปรตีนเกษตรก็ไม่ได้แปลว่ามันบริสุทธิ์นะครับมีการตัดแต่งพันธุกรรมได้ด้วย และที่สำคัญก็คือบางครั้งอยากเลียนแบบรูปสัตว์ก็เลยเอาแป้งมาผสมมาก แทนที่จะกินโปรตีนกลับกลายกินแป้ง เพราะฉะนั้นต้องคัดเลือกโปรตีนหาแหล่งโปรตีนที่มั่นใจได้ว่าไม่ใช่ จี เอ็ม โอ ไม่มีน้ำมันไม่อิ่มตัว ถ้าไม่มีไขมันไม่อิ่มตัวแล้วมันก็จะเริ่มปลอดภัยขึ้นเป็นโปรตีนที่ เอามาใช้ประโยชน์ต่อร่างกายได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่กินแป้งมาก กินหวานมากในช่วงเทศกาลกินเจจะหิวบ่อยแท้ที่จริงแล้วคือโหยคาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้น้ำมันมะพร้าวดักก่อนมื้ออาหารล่วงหน้าการหิวคาร์โบไฮเดรตน้อยลง กินโปรตีนมากกินผักมาก ผักสดให้กินมากยิ่งดีกินเห็ดก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และรวมถึงกินสาหร่ายด้วยเพิ่มไขมันโอเมก้าสาม นะครับก็จะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายในท้ายที่สุดครับ